อ้า
โอเคนายข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วมึงก็ชกกระทะทุย
ฮะเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้หนูทุเรศ
ปกติมันไม่ดุแบบนี้นี่
ก็จริงช่วงนี้มันดูดุกว่าปกติดูที่มันทำกับฮอนเซ่ ฆ่ากูเถอะ
เอาหน่านายอย่าไปถือสาอะไรมากเลยมันก็แค่หนู
ใช่แล้วกุยมันก็แค่หนู ที่กูกำลังจะทุบ
อ้าวเหี้ยไม่ได้นะเว้ยมึงเลือกที่จะเลี้ยงมันเองเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของมึงที่จะต้องเลี้ยงมันไปจนกว่ามันจะเดี๋ยวแล้วมันไปไหนแล้ว โอเคต้องรีบจัดการด่วนๆเลย
ได้แต่กูกับฮอนต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อน
เจ็บเหลือเกิน โอ้รัฐทุยพร้อมสำหรับวันใหม่ที่สดใสหรือยัง ช่างมันเถอะ อันนี้เมียมึง
มึงคิดว่านี่จะได้ผลไหมกุย อ้าวฉันเป็นคู่ที่น่ารักเหลือเกินเดี๋ยวทำไมมีห้าตัวแล้วล่ะ
โอ้ใช่ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงเขาเตือนมาว่าแฮมสเตอร์มันแพร่พันธุ์เร็วมากแค่วันเดียวก็เต็มบ้านเลย
ไอ้กูแค่หาเมียมาให้มึงเลิกทำตัวงี่เง่าไม่ใช่ให้มึงมาปั๊มลูกแบบนี้อ้า
เพื่อนกูกลับมาแล้วหมอบอกว่าวิ่งสุดชีวิตเลย
วิ่งเดี๋ยวหมายความว่ายังไงวะ
นี่คงถ่วงเวลาไว้ได้สักพัก
จะถ่วงเวลาอะไรอีกล่ะรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า
ไม่ได้ที่ร้านเขาบอกว่าถ้าเราปล่อยให้แฮมสเตอร์ขยายพันธุ์โดยไม่มีการควบคุมพวกมันจะแพร่พันธุ์ไปจนกว่าบนโลกนี้จะเต็มไปด้วยแฮมสเตอร์บ้าเลือด
อ้าทำไมชีวิตกูซวยแบบนี้เนี่ยแล้วเราต้องจัดการยังไงล่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ร้านเขาแนะนำให้แยกตัวราชินีออกจากฝูงเพื่อหยุดการแพร่พันธุ์ของหนูแฮมสเตอร์
เพราะอะไร
กูก็ไม่รู้ลุงที่ร้านมันเตือนไว้เยอะมากเลยใครจะไปรู้ล่ะว่าเลี้ยงแฮมสเตอร์มันจะยากแบบนี้
ไอ้เงียบๆหน่อยคนจะหลับจะนอน
โทรเรียกตำรวจเถอะ
หนึ่งเก้าหนึ่งช่วยด้วยตอนนี้มีแฮมสเตอร์โรคจิตแพร่พันธุ์อยู่ในอพาร์ตเมนต์บ้านผม
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงทุกคนผมมีปืน เออ นั่นก็คงมีแค่เราเท่านั้นที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ รีบไปที่ห้องเก็บของเร็ว
แล้วที่ห้องเก็บของมันมีอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่นี่แล้วกัน
อ้ามันเข้าไปในกางเกงในแล้ว โอเคพวกแฮมสเตอร์เยอะเลยแล้วทีนี้เราจะไปที่ห้องเก็บของยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงไว้นายเราจะไปที่ห้องเก็บของกันด้วยวิธีที่ไม่มีแฮมสเตอร์โรคจิตตัวไหนคิดถึงแน่ อย่าสนใจ แค่แฮมสเตอร์โง่ๆเดินผ่าน รัททุยจงเจริญ
มันรู้แน่เลยเราตายแน่ อ้าวเฮียมึงแดกหนูจริงๆเหรอเนี่ย
มึงมีความคิดดีกว่านั้นมั้ยล่ะ ใครเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี่ คุณควรจะเป็นเจ้าของที่นี่ นั้นผมมีหนึ่งคำถามสำหรับคุณ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเหรอผมอ่านจีมาสามชั่วโมงแล้วอีกแค่นิดเดียวก็คงต้อง
โอ้แม่เจ้าช่วยลูกช้างด้วย
เย้
อ้าอ้าเออ อ้าโอเคไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว
โอเคมาดูกันว่าในนี้มีอะไรให้เราใช้ได้บ้าง ถึงเวลาตายแล้วไอ้ตัวก้อนขน
อ้า
กูยังไม่จบกับมึงหรอกเว้ย
โอ้
จ้าจ้าจ้า
อ้า
ฮ่าฮ่า
โอ้ อ้าไม่มีอะไรฆ่ามันได้เลยถ้าเป็นแบบนี้เราไปเอาตัวราชินีไม่ได้แน่เลยมึงแน่ใจนะว่าเราใช้ทุกอย่างแล้ว
แล้ว
ปัญหาหนูบุกรุกสถานที่น่าจะเป็นเรื่องปกติของอพาร์ตเมนต์ทั่วไปแต่พวกภารโรงเขาจัดการกันยังไงล่ะ ทำไมไม่ลองไปถามเจ้าตัวเอาเองเลยล่ะ อ๋อภารโรงผู้น่าสงสารเขาโดนกินจนเหลือแต่กระดูกเลย
ใช่แต่ดูของที่เขากำลังเอื้อมไปหยิบดูสิ ถึงเวลาสูญพันธุ์แล้วไอ้พวกแฮมทาโร่ทุเรศ ส่งตัวราชินีมาซะไม่งั้นอ๋อเหี้ย อ้าผมแค่มาขอเข้าน้ำเฉยๆ อ้า
อ้าชาตินี้คงหาตัวราชินีไม่เจอแน่
นั่นไงตัวราชินี
โอเคพอได้แล้ว ไอ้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 พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ฮะก็แค่รัฐทุยตัว
อานั่นตัวอะไรนะ
โอ้ใช่ ที่รักเขาก็เตือนมาว่าเมื่อราชินีตกอยู่ในอันตรายแฮมสเตอร์ที่ถูกเลือกจะขยายกล้ามเนื้อแล้วกลายเป็นผู้พิทักษ์ราชินี
เอายาฆ่าแมลงไปแดกซะไอ้หนูบ้ากล้าม อ้าวยามันแดกจริงด้วย เพื่ออิสรภาพของมนุษยชาติ
ฮอนมึงยังไม่ตาย
ต้องใช้มากกว่ากองทัพแฮมสเตอร์โรคจิตที่จะจัดการเดอะฮอนได้
โอ้ดีเลยนั้นตรงนั้นก็คงไม่มีปัญหานะ
โอเคพอกันทีฆ่ากูให้จบๆไปเถอะ
อย่าคิดแบบนั้นสินายถ้าไหนๆนี่ก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตพวกเรามึงจะเลือกยอมแพ้แล้วตายอย่างอนาถา หรือจะสู้แล้วตายอย่างมีเกียรติ
ไอ้กุยพูดถูก ตลอดชีวิตกูกลายเป็นแค่ตัวตลกของสังคมมาตลอดแต่หลังจากที่ได้เอาชีวิตรอดจากกองทัพแฮมสเตอร์บ้าเลือดมันก็ได้สอนให้กูรู้ว่ากูสามารถเลือกที่จะเป็นได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นกูจะสู้จนตัวตาย เย
โทษทีพวกกูเลือกตายอนาถา
้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหมือนเสียงข้างนอกจะสงบลงแล้ว อ๋อใช่ที่ร้านเขาบอกว่าแฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่มีอายุขัยสั้นมาก เมื่อไม่มีตัวราชินีที่คอยผลิตแฮมสเตอร์เพื่อให้ทันต่ออัตราการตายพวกมันจึงสูญพันธุ์ <laughs> สมเหตุสมผล โอเคนั่นน่าขยะแขยง นั่นน่าจะเป็นศพสุดท้าย ลาก่อนรัฐทุยถึงแกจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แย่แต่แกก็
อ้า <laughs> จ่อยไปเลยไม่ละไอ้น่าเกลียด
เอาหน่านายไหนๆมันก็ตายแล้วอย่าไปเอาอะไรกับมันมากเลย
ลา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 อะไรก็ช่างเถอะ ขอให้เน่าตายไปตลอดชาติเลย อ๋อมันจะไม่ตาย
It looked like a purple people eater to me. It was a one-eyed, one-horn flying purple people eater. A one-eyed, one-horn flying purple people eater sure looks strange to me.